หาข้าวให้คนตายนะฮะที่ตายจากครอบครัวเราไปนะฮะเป็นพ่อเป็นญาติเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย
ให้พ่อแม่พี่น้องเฮา ได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับงานประเพณีบุญบั้งไฟของเฮา
มีข้าว มาทำบุญกันนะฮะ นี่ฮะก็จะเป็นประเพณีดั้งเดิม
เออก็ช่วงนี้เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็บ่ได้ไปป่า ก็เฮาก็สามารถเอาน้ำอบน้ำหอม เอ่อมาหดต้นดอกไม้ได้เลย เอ่อญาติพี่น้องมาจากกรุงเทพกรุงไทยหรือว่าอยู่บ้านอยู่ซองถ้าว่างก็มาอันนี้สาเหตุของ การเฮาจะ บ้านเฮาก็ยังบ่ทันได้ รวมสี่หมู่ก็เป็นสี่สิบคน นำอกนำใจ เออมาให้พี่น้องเฮากับผู้เฮ็ดบั้งไฟที่เฮาเคยปฏิบัติกันมานะครับบ่ได้ทอดทิ้งประเพณีอันดีงาม ของบ้านเฮา
นี่นี่เป็นการรดน้ำ
ครับเออ การว่า
เป็นลูกเป็นหลานคนรักกันครอบครัวญาติพี่น้อง
เฮาจะเก็บเท่าใด นะครับ ก็คงจะบ่เกินเก้าโมงนะครับ
ตอนนี้เป็นการติด
บ่เกินเก้าโมง
เขาเรียกดอกเพลิงนะฮะภาษาบ้านนอก
นะครับก็หวังว่าพี่น้องเฮาผู้ใจเฮ็ด ลูกหลานไปพ่อครัวแม่ครัวเฮาเด้อค่ะ ของกินของยาก ถ้าพร้อมแล้วก็ยกออกมาให้ญาติพี่น้องเฮาได้กินยากัน
นี่เป็นการเสียบดอก อ่าเสียบดอกไม้ฮะแต่งต้น
นะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณเด้อพี่น้อง
ดอก ดอกเพิงฮะภาษาบ้านนอกเขาเรียกดอกเพิงดอกเพิง
ทั้งสี่หมู่บ้านเฮา นะครับผมเน้นบ่อยแต่เบิดมือ มื้อนี้เป็นมือกินมือท่านมือแจกจ่าย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะปามาสปานาจะสัญญโมอัปมาโท จะธัมมาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต
กำลังงาม
ข้าว
ระวังเนี่ยระวัง อ่า ไปกดจงมา จงมาเรื่อยๆจงมาเรื่อยๆ
ให้บรรพบุรุษของเรา ตระกูลคงพรมบุตรแสน ทองหลาบ
ขณะประชาสัมพันธ์ไปหาไปนอนเข้า อ่ามาดีกับท่านไป นอกช่วงที่สองช่วงเพ่น
สาธุสาธุ
บ่ยากบ่ยากใจโม่บ่ยากเจ้ายางไปหลังขั้วก่อน
ตอนนี้ก็ ฉันอาหารเพลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็จะ กลับ
<laughs> นี่
สาธุ
คนรู้ใจ
สาธุ
นี่ล่ะคนโหใจกลุ่มสตรีกลุ่มแม่บ้านทั้งโอ้ทั้งหมู่ เออเพิ่นเป็นห่วง บุญวัดบุญมีวาสนาหลายจังก่อกันทำงานร่วมกัน
กับข้าวเราสำหรับแจกญาติพี่น้อง นี่ฮะทุกอย่าง นี่ฮะส้มตำ นี่ฮะ แผนกข้าวเหนียวนะครับ อาหาร กองทัพต้องเดินด้วยท้องอ่าแผนกครับแผนกข้าวเหนียวนี่ฮะโอเคครับ นี่เอา ต้นดอกไม้ออกไปที่วัดนะฮะแล้วจะเอากระดูกพ่อกระดูกพ่อไปเข้าเข้าธาตุนะฮะนี่ได้เวลานะ เราเอาต้นไม้ออกวัดแล้ว เดี๋ยวเรา โอเค นำหน้าไป
โอ้ยล่อไหม
เอา คือแก๊กๆจะละห้วย เอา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 ห้วย นี่ฮะมาถึงวัดแล้วฮะวัดบ้านโพนเมืองนะครับ สาธุ พอกลับมาอยู่บ้านนะครับ นี่ฮะเป็น โบสถ์เก่านะฮะ นี่พ่อ
ขอให้ขอพรของพรหมจงมารับของต้นของต้นเกี่ยวที่ลูกเต้าลูกหลานทำบุญอุทิศแก่เขาหาหรือผู้สูงรับแก่ขอพรสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสัตตามะรันติมะริสุมะริสเร ต
ตอนนี้ได้ที่อยู่ของพ่อแล้วนะฮะ
เก็บเขาออกซะก่อน
นี่ฮะ
บอกแม่นั่งมาเท่านี้มาฝากมาฝังกับเพิ่น
มีที่อยู่แล้วนะพ่อเด้อ
เขาเองเขาพยานพูดมากกัน
บ้านโพนเมือง
มาอยู่หออยู่ห้อง
เราเขตวัด เขตวัด
คอนโดชั้นสองไม่ใช่ชั้นล่าง
เออ มาเด้อพ่อเด้อ
นี่ได้ขันโกนไงเขาบน
เป็นการ
ได้ขันโกนซ้ำนี่เขาสองอัน
เหนียวมันบ่เหนียวมันบ่เหนียวตีมันเหนียวกัน
นายวิเศษหอน อืม
เลื่อนไปมันจะลง
นี่ฮะที่อยู่ใหม่ของพ่อผมนายพรทรงพรหม สาธุ
ทีฆารตังหิตายะ สุขายะ สังวัตตุ
หลังจากเข้าเข้าธาตุนะฮะวันนี้จะเป็นการ กินข้าวครั้งแรก ของดวงวิญญาณพ่อพรทรงพรหมนะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะเป็นการ แจกข้าวที่ เสร็จสมบูรณ์นะฮะ ครับผมนี่คือการปล่อยธงนะฮะเพื่อบอกว่าดวงวิญญาณจะขึ้นสู่สวงสวรรค์เป็น ประเพณีดั้งเดิมแต่โบราณนะครับนี่คือการปล่อยธงนะครับ ก็จะสิ้นสุดการทำแจกข้าวหาพ่อผมในวันนี้ นี่คือสุดท้ายแล้วนะฮะจะปล่อยพ่อผมขึ้นสู่สวงสวรรค์ ปักธงเพื่อให้รู้ว่า ดวงวิญญาณของพ่อได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์แล้ว สาธุสาธุ
เอิญพ่อ
มึงวานให้เป็นนะวานนะวานให้เป็นนะเอาหงายมือได้หงาย
พร้อมแล้วบ่อ้าวขึ้นเลย
มาเหมือนเอา
ปล่อยเลย
ยังยัง
โอ้ไปแล้ว นี่ฮะ
ขึ้นสวรรค์
ไปแล้วครับ นี่ฮะเป็นการ แจกข้าวนะฮะ โอเคฮะนี่แต่เป็นเพณี หลังจากพ่อปล่อยธงประกาศให้โลกรู้แล้วให้สวงสวรรค์รับทราบนะฮะแล้วก็จะเป็นการ โปรยทานนะฮะ ก็เป็นการสิ้นสุดการทำบุญแจกข้าวนะครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายครับ เป็นการปล่อยธง และก็โปรยทาน การทำบุญแจกข้าวถึงพ่อผม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกประการนะครับ นี่คือการปักธง บอกสวงสวรรค์ว่า ดวงวิญญาณได้ขึ้นสู่สวงสวรรค์เป็นที่เรียบร้อย ประเพณี ทำบุญแจกข้าวหาพ่อผมใน วันนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์สมบูรณ์แบบ ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ